สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PalmBR สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปในช่อง PalmBR เป็นครั้งแรก ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ให้ช่อง PalmBR ด้วยนะครับ
สำหรับ อี พี ที่ แปดสิบเก้า นี้นะครับ ผมก็จะมาเจาะลึกข้อมูล แปด หุ้นน้องใหม่ที่มาแรงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โดยผมจะคัดหุ้นที่เริ่ม ไอ พี โอ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่น่าสนใจมานำเสนอให้ทุกคนครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับหุ้นตัวแรกนะครับ ก็คือโมชิ บริษัท โมชิ โมชิ รีเทล คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน ลักษณะธุรกิจนะครับ ดำเนินธุรกิจร้านค้าปลีกสินค้าที่ตอบสนองต่อลักษณะการใช้ชีวิตประจำวันของผู้บริโภคแต่ละกลุ่ม ภายใต้ชื่อทางการค้า โมชิ โมชิ ซึ่งปัจจุบันมีทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า สาขาทุกภูมิภาคทั่วประเทศครับราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด บาทต่อหุ้นครับ สรุปงบการเงินปี หกห้า พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย ล้านบาท มีหนี้สินรวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท โดยมีรายได้รวมทั้งปีนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบสาม ล้านบาทครับมีค่า พี อี อยู่ที่ หกสิบจุดสี่สาม เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ เก้าจุดห้า เท่า โดยมีมูลค่าหุ้นตามบัญชีอยู่ที่ ห้าบาทสามสิบเจ็ด สตางค์ และมีอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายปันผลปี หกหก พบว่าจะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี วันที่ สอง พฤษภาคม และจ่ายเงินปันผลวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม เงินปันผลอยู่ที่ สิบ สตางค์ต่อหุ้น และหุ้นปันผล สิบ หุ้นต่อ หนึ่ง หุ้นครับ หุ้นตัวที่สองนะครับก็คือ Plus บริษัท Royal Plus จำกัด มหาชน ลักษณะธุรกิจนะครับ ดำเนินธุรกิจผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่ม น้ำผลไม้ ได้แก่ น้ำมะพร้าว น้ำนมมะพร้าว น้ำผลไม้ผสมเม็ดแมงลัก และเมล็ดเจีย และน้ำผลไม้ผสมอื่นๆ รวมทั้งเครื่องดื่มต่างๆด้วยครับ ราคาล่าสุดนะครับ อยู่ที่ เจ็ดบาทสี่สิบ สตางค์ต่อหุ้นครับสรุปงบการเงินปี หกห้า พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท มีหนี้สินรวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาท โดยมีรายได้รวมทั้งปีนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเจ็ด ล้านบาทครับมีค่า พี อี อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปดแปด เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ สามจุดเก้าหก เท่า โดยมีมูลค่าหุ้นตามบัญชีอยู่ที่ หนึ่งบาทแปดสิบเจ็ด สตางค์ และมีอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายปันผลปี หกหก พบว่าจะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี วันที่ สิบ มีนาคม และจ่ายเงินปันผลวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม เงินปันผลอยู่ที่ สิบสาม สตางค์ต่อหุ้นครับ หุ้นตัวที่สามนะครับก็คือ โพลี บริษัท โพลีเน็ต จำกัด มหาชน ลักษณะธุรกิจนะครับ ดำเนินธุรกิจผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับยาง พลาสติก ซิลิโคน แม่พิมพ์ สำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ เครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ และสินค้าอุปโภคบริโภคครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นครับ สรุปงบการเงินปี หกห้า พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ล้านบาท มีหนี้สินรวมอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาท โดยมีรายได้รวมทั้งปีนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดสิบสาม ล้านบาท และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทครับ มีค่า พี อี อยู่ที่ สามสิบสองจุดศูนย์หนึ่ง เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ สี่จุดสาม เท่า โดยมีมูลค่าหุ้นตามบัญชีอยู่ที่ สองบาทหกสิบเจ็ด สตางค์ และมีอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายปันผลปี หกหก พบว่าจะมีการจ่ายเงินปันผล โดยจะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน และจ่ายเงินปันผลในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ เงินปันผลอยู่ที่ แปด สตางค์ต่อหุ้นครับ หุ้นตัวที่สี่นะครับก็คือ ซี เอช บริษัทเจริญอุตสาหกรรมจำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจนะครับดำเนินธุรกิจผลิตและจำหน่ายผลไม้และอาหารแปรรูปได้แก่ผลไม้อบแห้งปลากระป๋องและขนมเพื่อสุขภาพครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ สามบาทยี่สิบสี่ สตางค์ต่อหุ้นครับ สรุปงบการเงินปี หกห้า พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ล้านบาท มีหนี้สินรวมอยู่ที่ประมาณ หกร้อยยี่สิบ ล้านบาท โดยมีรายได้รวมทั้งปีนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ล้านบาท และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสาม ล้านบาทครับ มีค่า พี อี อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ สองจุดศูนย์หก เท่า โดยมีมูลค่าหุ้นตามบัญชีอยู่ที่ หนึ่งบาทห้าสิบเจ็ด สตางค์ และมีอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายปันผลปี หกหก พบว่าจะมีการจ่ายเงินปันผลโดยจะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน และจ่ายเงินปันผลวันที่ สิบสอง พฤษภาคม เงินปันผลอยู่ที่ หก สตางค์ต่อหุ้นครับ หุ้นตัวที่ห้านะครับก็คือ ออร่า บริษัท ออโรราดีไซน์ จำกัด มหาชน ลักษณะธุรกิจนะครับ ดำเนินธุรกิจค้าปลีกทองรูปพรรณ เครื่องประดับเพชรและอัญมณี และธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องอื่น ที่มีบริการแบบครบวงจรครับ ราคาล่าสุดนะครับ อยู่ที่ สิบแปดบาทสิบ สตางค์ต่อหุ้นครับ สรุปงบการเงินปี หกห้า พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดร้อย ล้านบาท มีหนี้สินรวมอยู่ที่ประมาณ ห้าพันแปดร้อย ล้านบาท โดยมีรายได้รวมทั้งปีนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย ล้านบาท และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ด ล้านบาทครับ มีค่า พี อี อยู่ที่ สามสิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ สี่จุดเก้า เท่า โดยมีมูลค่าหุ้นตามบัญชีอยู่ที่ สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ และมีอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายปันผลปี หกหก พบว่าจะมีการจ่ายเงินปันผลขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี วันที่ แปด พฤษภาคม และจ่ายเงินปันผลวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม เงินปันผลอยู่ที่ แปด สตางค์ต่อหุ้นครับ หุ้นตัวที่ หก นะครับ ก็คือ พี อาร์ ไอ บริษัท Primo Service Solution จำกัด มหาชน ลักษณะธุรกิจนะครับ ดำเนินธุรกิจโดยการถือหุ้นในบริษัทอื่นแบบ Holding Company ที่ประกอบธุรกิจให้บริการที่เกี่ยวเนื่องกับอสังหาริมทรัพย์ แก่กลุ่มลูกค้าอสังหาริมทรัพย์ และกลุ่มลูกค้าที่เกี่ยวเนื่องแบบครบวงจรครับ ราคาล่าสุดนะครับ อยู่ที่ สามสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อหุ้นครับ สรุปงบการเงินปี หกห้า พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท มีหนี้สินรวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท โดยมีรายได้รวมทั้งปีนะครับ อยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยสิบสี่ ล้านบาท และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ ล้านบาทครับ มีค่า พี อี อยู่ที่ สี่สิบหกจุดสามหนึ่ง เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เท่า โดยมีมูลค่าหุ้นตามบัญชีอยู่ที่ สี่บาทหกสิบสี่ สตางค์ และไม่มีอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนนะครับ การจ่ายปันผลปี หกหก พบว่าหุ้นตัวนี้ไม่มีการจ่ายเงินปันผลนะครับ หุ้นตัวที่ เจ็ด นะครับ ก็คือคลินิก บริษัทเดอะคลินิก คลินิกเวชกรรม จำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจดำเนินธุรกิจคลินิกเวชกรรม ด้านผิวหนังและความงาม ศัลยกรรมตกแต่ง และการดูแลป้องกันฟื้นฟูสุขภาพครับ ราคาล่าสุดนะครับ อยู่ที่ สามสิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นครับ สรุปงบการเงินปี หกห้า พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ล้านบาท มีหนี้สินรวมอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท โดยมีรายได้รวมทั้งปีนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้า ล้านบาทครับ มีค่า พี อี อยู่ที่ สี่สิบสองจุดสองเก้า เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ ห้าจุดสองแปด เท่า โดยมีมูลค่าหุ้นตามบัญชีอยู่ที่ เจ็ดบาทสี่สิบแปด สตางค์ และมีอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายปันผลปี หกหก พบว่าจะมีการจ่ายเงินปันผลโดยจะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี วันที่ แปด พฤษภาคม และจะจ่ายเงินปันผลในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนะครับ เงินปันผลอยู่ที่ ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นครับ และหุ้นตัวสุดท้ายนะครับก็คือ เค ที เอ็ม เอส บริษัท เค ที Medical Service จำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจนะครับ ดำเนินธุรกิจการให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม และระบบผลิตน้ำบริสุทธิ์สำหรับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม รวมทั้งการขายและการให้บริการที่เกี่ยวเนื่องกับการแพทย์อย่างครบวงจรครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ สี่บาทสี่สตางค์ต่อหุ้นครับ สรุปงบการเงินปี หกห้า พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ หกร้อยแปดสิบ ล้านบาท มีหนี้สินรวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาท โดยมีรายได้รวมทั้งปีนะครับอยู่ที่ประมาณ สามร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทครับ มีค่า พี อี อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดสองสอง เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ สองจุดห้า เท่า โดยมีมูลค่าหุ้นตามบัญชีอยู่ที่ หนึ่งบาทหกสิบสอง สตางค์ และมีอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายปันผลปี หกหก พบว่าจะมีการจ่ายเงินปันผลโดยจะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี วันที่ สาม พฤษภาคม และจ่ายเงินปันผลวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม เงินปันผลอยู่ที่ สามจุดศูนย์สามสองเจ็ด บาทต่อหุ้นครับ สรุปข้อมูล แปด หุ้นน้องใหม่มาแรงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยหุ้นแต่ละตัวนั้นก็เป็นหุ้นที่เพิ่งจะเข้าตลาดหลักทรัพย์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากข้อมูลจะพบว่าแต่ละตัวมีค่า พี อี ค่อนข้างสูง และมีการจ่ายเงินปันผลค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะบริษัทต้องการนำกำไรสุทธิจากการดำเนินธุรกิจไปลงทุนเพื่อขยายกิจการในอนาคตนะครับผมก็ขอฝากข้อมูลไว้เพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนให้กับนักลงทุนทั้งมือเก่าและมือใหม่ทุกๆคนด้วยนะครับ แต่การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนนะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปแนะนำหุ้นแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง PalmBR ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ